5 วิธีประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ ทุกคนล้วนมีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างของชีวิต บางคนอยากจะได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น บางคนอยากจะมีหน้ามีตาในหน้าที่การงาน บางคนอยากจะเพิ่มคุณภาพให้ชีวิตของตัวเอง บางคนอยากจะช่วยเหลือคนอื่น อะไรต่างๆ ตามที่ใจปรารถนา ซึ่งความสำเร็จของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จอะไรก็ตาม นั่นมาพร้อมกับความท้าทายอยู่เสมอ ทุกคนคงจะเข้าใจกันดีว่า บางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนง่าย ที่คนสำเร็จเขาทำกันเหมือนแค่ดีดนิ้ว ผลลัพธ์ก็อยู่ตรงหน้าเหมือนมีเวทมนต์จริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังที่ผ่านการต่อสู้มามากมาย มีการลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วน มีความล้มเหลวมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหนื่อยจนถึงขนาดที่ว่าไม่เคยคิดว่าต้องเหนื่อยขนาดนี้ในวันนี้ วันพรุ่งนี้กลับเหนื่อยกว่าเดิมอีก ความเข้าใจนี้ทำให้หลายๆคนที่กระหายความสำเร็จพยายามหาวิธีทางที่จะเพิ่มผลผลิตในแต่ละวันให้มากขึ้น ทำอย่างไรก็ได้ให้แต่ละวันเกิดผลลัพธ์สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผลักดันตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกๆวินาที ซึ่งแน่นอนว่าวิธีนี้จะต้องมีคนสำเร็จบางคนที่ได้รับผลลัพธ์ด้วยการดันตัวเองให้ไปสุดตลอดเวลาแบบนี้ บางคนบอกว่า work life balance เป็นเรื่องไร้สาระ เพราะในขณะที่คุณกำลังมองหาจุดสมดุลนั้นอยู่ เขาทำมากกว่าในขณะที่คุณกำลังพักอยู่ เขาสู้ต่อ วันหนึ่งคุณหาเวลาให้ตัวเองได้2ชั่วโมง แต่เขาเอา2ชั่วโมงนั้นไปทำงานต่อ 1 ปีเขาได้เปรียบคุณอยู่ที่ 730 ชั่วโมง และนี่ไม่รวมเวลาที่คุณหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณพักร้อน คุณไปปาร์ตี้อีกด้วย แต่ในขณะที่บางคนก็กำลังพยายามจะสร้างผลลัพธ์ โดยที่กำลังหา balance ของตัวเอง พยายามจัดสรรเวลาให้ตัวเองได้ทำงานและได้ใช้ชีวิตในเวลาเดียวกัน เราจะไม่ตัดสินกันว่าวิธีไหนถูก วิธีไหนผิดอะไรดีกว่าอะไรด้อยกว่า ถ้าคุณพบว่าเครื่องของคุณมันวิ่งได้เรื่อยๆ เหมือนคนที่ทำงานได้ โดยที่ไม่ต้องการวันหยุดยินดีด้วย คุณได้เจอทางในการสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเองแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าคุณต้องการความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการสร้างผลลัพธ์ให้สำเร็จของตัวเอง คุณอาจจะต้องระวังการผลักดันตัวเองมากเกินไป วิธีง่ายๆก็คือ ถ้าคุณคิดว่า จะต้องทำงาน 18 ชั่วโมงต่อวัน ทุกวันแบบไม่มีวันหยุดไปอีก 10 ปี แล้วคุณรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเดินเครื่องเต็มกำลังตลอดเวลาแบบนั้น และคุณจะต้องระมัดระวังการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่า ในขณะที่คนอื่นกำลังทำแต่คุณหยุด คุณไม่มีพลัง ระวังข้อนี้ให้ดี เพราะนั่นคือ toxic นั่นคือการกระตุ้นที่เป็นพิษกับตัวเอง เพราะคุณจะคอยตำหนิตัวเองในวันที่สร้างผลลัพธ์ไม่ได้ คุณตำหนิตัวเองในวันที่คุณติดปัญหา แต่คนอื่นเดินหน้าต่อ เพราะวิธีการทำงานแบบเดินเครื่องเต็มกำลัง ไม่ใช่วิธีเดียวที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ ทุกเป้าหมายมีมากกว่าหนึ่งเส้นทางที่มาบรรจบที่ผลลัพธ์เดียวกัน ดังนั้นต่อให้คุณไม่ใช่คนที่ทำงานต่อเนื่องกันแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อย คุณก็ยังสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลงมือทำงานน้อยลง เพิ่มความสมดุลมากขึ้น และที่สำคัญก็คือง่ายขึ้นกว่าเดิม ข้อที่ 1 Done ที่ไม่ได้แปลว่าสำเร็จแล้ว แต่เป็นการใกล้จะประสบความสำเร็จด้วยจินตนาการ หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าความสำเร็จมโนลักษณะนี้จะมีผลได้อย่างไร อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ คุณจะต้องเห็นภาพก่อนว่าความสำเร็จของคุณจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รูปร่างเป็นอย่างไร ความสำเร็จนั้นจะให้อะไรกับคุณ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอยากจะทำอาหารขึ้นมาสักจานหนึ่ง คุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจน ระหว่างการอ่านสูตรอาหารที่มีภาพประกอบว่า เมนูนี้ออกมาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ กับการอ่านสูตรที่มีแต่ตัวอักษรอย่างเดียว คุณจะรู้สึกว่าเวลาที่คุณเห็นชีวิตที่สมดุลแล้วมันดูจะเป็นไปได้มากกว่าเวลาที่คุณไม่เห็น หรือเวลาที่คุณจะพับกระดาษ คุณก็จะมองหารูปสำเร็จก่อนว่าพับออกมาแล้วจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แน่นอนว่าไม่เห็นภาพก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ประเด็นของเทคนิคเหล่านี้คือการทำให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเดิม ดังนั้นการจินตนาการความสำเร็จของคุณจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จนั้นได้ง่ายกว่าเดิม คุณลองสังเกตตัวเอง ในเวลาที่คุณมีไอเดียอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา คุณเห็นภาพอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมาแล้ว มันชัดเจนมากๆ เสียจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะกระโดดออกไปลงมือทำอะไรบางอย่างในตอนนั้นเลย คุณรู้สึกเนื้อเต้นวูบวาบไปหมด นั่นแหละพลังของจินตนาการ จินตนาการความสำเร็จที่มีผลต่อร่างกายของคุณ ฉะนั้นจงมองให้เห็นเสียว่าคุณต้องการอะไร ถ้าคุณอยากออกกำลังกายให้สำเร็จจงมองให้เห็นตัวเองในร่างที่ต้องการ ถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้ให้ตัวเองได้มากๆ ก็จงมองให้เห็นตัวเองในตอนที่สามารถใช้จ่ายกับเรื่องที่อยากจะจ่ายได้อย่างมีความสุขเป็นต้น ข้อที่ 2 delete เพื่อประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณเห็นแล้วว่าภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ขั้นตอนต่อไปก็คือการลบขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะเวลาที่คุณมีพลังอยากจะทำอะไรสักอย่าง คุณจะเห็นวิธีการเป็นฉากๆว่าคุณจะเริ่มตรงไหนไปต่ออะไรต่างๆ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเบรกตัวเองแล้วหันมาจัดการวางแผนก่อนก็คือ คุณจะต้องมาจัดการลบและลดขั้นตอนในการทำงานให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อกรองกิจกรรมที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น เพราะบางครั้งกิจกรรมหรือการกระทำบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีผลทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อย่างที่คุณคิด เปรียบเทียบแบบง่ายๆก็คือ คุณมีสินค้า2ตัว สินค้า A ต้นทุนต่ำทั้งค่าใช้จ่ายและแรงงาน แถมขายได้สูง สินค้า A ก็จะเป็นสินค้าที่คุณคัดไว้ว่าจำเป็นต้องมีส่วนสินค้า B ต้นทุนสูง ทั้งค่าใช้จ่ายและแรงงาน แต่กลับขายได้กำไรน้อยมาก สินค้า B ก็จะเป็นสินค้าที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บไว้หรือหยุดผลิต ซึ่งจะเห็นได้ว่าสินค้า2ชิ้นทั้ง A และ B สร้างกำไรให้คุณได้เหมือนกัน แต่คุณสามารถเลือกที่จะหยุดการผลิตสินค้า B เพื่อเอาทรัพยากรของคุณมาพัฒนาสินค้าชิ้นใหม่ที่สร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่าเดิมก็ได้ นั่นทำให้คุณจำเป็นจะต้องมานั่งไล่ขั้นตอนของสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำทีละข้อและค่อยๆวิเคราะห์ดูว่าอะไรที่คุณมองว่าจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็น ซึ่งขั้นตอนนี้คุณควรจะทำเป็นระยะระยะ ไม่ใช่แค่ตอนเริ่มต้นอย่างเดียว เพราะบางครั้งคุณก็อาจจะยังมองไม่ออกในช่วงแรกว่าอะไรที่ลงมือทำแล้วได้ผลลัพธ์มากกว่าเหมือนกันสินค้า A และ B ที่ถ้าไม่ลองมาขายก็ไม่มีทางรู้ว่าแต่ละตัวจะได้กำไรเท่าไหร่นั่นแหละ ซึ่งการลดในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาแต่นั่งฉีดทิ้งอย่างเดียว ถ้าคุณวิเคราะห์การทำงานของตัวเองดีๆ คุณอาจจะมองเห็นหัวข้อบางอย่างที่คุณสามารถเอามาพร้อมกันได้ การรวมขั้นตอนการทำงาน2ขั้นตอนขึ้นไปให้มาอยู่ในขั้นตอนเดียว ก็ถือว่าเป็นการลดขั้นตอนการทำงานเหมือนกัน ข้อที่ 3 ชัดเจน เมื่อคุณได้แผนของตัวเองแล้ว สิ่งต่อไปที่ท้าทายที่สุดก็คือ การเริ่มทำบางครั้ง คุณไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี เพราะคุณเพิ่งจะผ่านการวางแผนอย่างเข้มข้นมา คุณลิสต์วิธีทั้งหมด อันไหนตัดได้ตัด อันไหนรวมได้รวม จนเหลือแต่วิธีที่คุณคัดมาอย่างดีแล้วว่าคุณภาพอย่างแน่นอน แต่ความคุณภาพทั้งหมดนั้น บางครั้งอาจจะทำให้คุณตัดสินใจลำบากว่า แล้วนี่จะเริ่มหยิบอะไรมาทำก่อนดี ซึ่งการลังเลลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณเหนื่อยกับการเลือก และใช้เวลากับการคิดมากเกินไปโดยใช่เหตุก็ได้ ดังนั้นเทคนิคต่อไปก็คือหยุดคิด แล้วก็แค่เลือกสิ่งที่มันวิ่งเข้ามาในหัวคุณ อย่างแรกอะไรที่มันชัดเจนหรือแน่นอนอยู่แล้วว่า ถ้าผลลัพธ์นี้ก็ต้องการกระทำนี้แหละต้องเจอกันแน่ๆ เอากิจกรรมอันนั้นแหละขึ้นมาทำก่อนเป็นอย่างแรก เพราะความยากที่สุดของการสร้างความสำเร็จคือการเริ่มขยับจากศูนย์มาเป็นหนึ่งนี่แหละ เหมือนกับเวลาที่คุณต้องไปเข็นรถในตอนแรก คุณจะต้องออกแรงเยอะมากเพื่อขยับรถที่จอดนิ่งให้เคลื่อนไปข้างหน้าได้ แต่พอมันเริ่มเคลื่อนแล้ว ทุกอย่างก็จะเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆ การเริ่มลงมือทำก็เหมือนกัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการเริ่มทำนี่แหละ เพราะงั้นเราก็เอาเรื่องที่เราเลี่ยงไม่ได้มาลุยกันก่อนเสียเลย เพราะเมื่อคุณเริ่มลงมือทำนั่นคือคุณกำลังสร้างโมเมนตัมให้ตัวเอง และเมื่อคุณสร้างโมเมนตัมนี้แล้ว กับนับ2นับ3ไปเรื่อยๆ ก็จะง่ายขึ้นเหมือนกับเวลาที่คุณเข็นรถนั่นแหละ ข้อที่ 4 ค่อยเป็นค่อยไป พลังของความต่อเนื่องมีผลกับการสร้างความสำเร็จที่รวดเร็วและง่ายขึ้น ในการพูดถึงการเดินทางของเรือสองลำ เรือลำแรกกำหนดเวลาชัดเจนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟ้าจะร้องฝนจะตกแดดจะออก จะยังไงก็แล้วแต่ก็จะร่องเรือไปเท่านี้ต่อชั่วโมง และจะอยู่พักเท่านี้ชั่วโมง เรือลำที่สองใช้กลยุทธ์ ถ้าฟ้าเปิดก็จะร่องเรือไม่หยุด จะหยุดก็ต่อเมื่อฟ้าปิด ผลที่ออกมาก็คือ เรือลำแรกที่กำหนดชัดเจนว่าเราจะร่องเรือเท่านี้ต่อชั่วโมง หยุดพักเท่านี้ต่อชั่วโมง ถึงเส้นชัยไวกว่า เพราะว่าเรือลำนี้มีการกำหนดเวลาเดินทางที่ชัดเจนมากกว่า และลูกเรือที่ทำงานก็มีความสุขมากกว่า ถึงแม้ว่าบางวันจะเหนื่อยหน่อย ที่ต้องเดินเรือในสภาพอากาศที่อาจจะไม่ได้เป็นใจสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาจะรู้ว่าเขาจะได้พักนอนได้ และเขาจะต้องทำงานไปอีกกี่ชั่วโมง ส่วนเรือลำที่บอกว่าจะล่องเรือไปเรื่อยๆ ในตอนที่ฟ้าเปิด และหยุดทันทีเมื่อฟ้าปิด กลับถึงจุดหมายช้ากว่า และลูกเรือก็ล้ากว่าด้วย เพราะในตอนที่ฟ้าเปิดก็ทำงานกันแบบไม่หยุดหย่อน และไม่รู้ด้วยว่าจะได้พักเมื่อไหร่ ส่วนบางทีที่ฟ้าปิดอยู่นานก็ไม่ได้ทำอะไร จนตอนที่จะเริ่มใหม่ก็ต้องมาบืนตัวเองกันอีกรอบ ดังนั้นการวางแผนทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เดินทีละก้าว ก็เหมือนกับนักวิ่งที่ต้องควบคุมการเว้นระยะหรือความเร็วในการวิ่งของตัวเอง ให้อยู่ในระดับที่สามารถทำไปได้เรื่อยๆ จะได้ผลลัพธ์และปริมาณระยะทางที่มากกว่าคนที่สับขาแตกตั้งแต่แรกแล้วเหนื่อยตายตอนหลังนั่นเอง ข้อที่ 5 ปลื้มปีติ แน่นอนว่าการเดินทางของคุณทุกเส้นทางก็คงจะไม่ได้มีกลีบกุหลาบโรยตลอดทาง เพราะถ้าเราอยากจะได้กุหลาบก็คงจะต้องผ่านหนามอะไรกันบ้าง วิธีที่จะทำให้คุณจัดการกับอุปสรรคได้ง่ายกว่าเดิมก็คือ การขอบคุณกับทุกสิ่งที่คุณเจอ เพราะการขอบคุณจะเกิดขึ้นเมื่อคุณหาประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ ดังนั้นถ้าคุณขอบคุณปัญหา ขอบคุณอุปสรรค นั่นหมายความว่าคุณสามารถหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ ดังนั้นถ้าคุณสามารถขอบคุณทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี นั่นหมายความว่าไม่ว่าเรื่องแบบไหนจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะกลายเป็นคนที่สามารถหาประโยชน์และข้อดีกับทุกๆประสบการณ์ในชีวิตได้อย่างแท้จริง